Hello. I'm in Malaysia and this place I want to go. I want to go. This place I can use camera. KFC. Food in Malaysia. โอ้ AK เอาข้าวไหมแม่ข้าวพอ
ใช่ปะ
เอาไปดีแม่ เดี๋ยวเช่ลองดูในไอ้นี่สิ ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน อือหือไม่ใช่ เอาตัวนี้คุ้มกว่า
ไก่กับไข่
เอาข้าวตัวนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ chicken
This one all chicken.
Yeah, all chicken.
เออ
All chicken.
This one nasi kandar with the curry.
Nasi lemak,
อ๋อ
This one nasi
sotong, udang.
อันนี้ egg กับ
tomato. This one the rojak.
โรเจอร์
This one egg with the apa tepung ni apa?
Powder
ไม่เอาไก่ดีไหม เฮ้ยอันนี้ไก่ฟ้าเหรอ
powder
I add chicken too.
chicken. Chicken also.
โอ้เออ
This nasi
What is it?
Coconut.
ฮะ
Coconut.
Crocodile.
Yes. This is called traditional food. Kelantan traditional food.
เออ
So this is just like how to say, this one is not gulatin. Apa, what is that called? This is rice.
Yeah.
ข้าวเนอะ
Rice with the chicken and with the
น้ำจิ้ม อ่ะ wash
Sorry. Tak apa kak? Panggil tak? Tak. Panggil apa?
Can I get? Oh, sir, can I get?
What is that?
Thank you very much.
เชียร์ฟังที่
ไม่ มันเป็นไอ้นี่
เป็นภาษาอังกฤษเต้าหู้
เต้าหู้เออก็แม่ก็ดูสิเต้าหู้เต้าหู้
Tahu.
อ๋อ
Tahu fried.
อ๋อ
Inside got the egg and veggie. It's called rojak asma.
เต้าหู้
ไก่
Tahu.
เออ เย้ in Malaysia
เชียร์นี่คืออะไร
ไป เออ ไทย ไก่ไทยนี่ไงไทย
แม่กินไม่รู้จะกินอะไร
แค่นี้ก็ได้ เหมือนเชียร์
แล้วเออแล้วเชฟมีช้อนไหม
มีเขาให้ช้อนนี่ไง ช้อน
มันเผ็ดนะเนี่ยเลย
เออไก่
เผ็ดนะ
ไม่อันนี้แกงไงแกงไก่
เลย เชฟเคยกินเลย
ไม่เคยไง แต่ว่า ลองดูเชียร์ชอบไก่ โปรตีนไง
อืม
ถ้าอันนี้มันเป็นไข่กับเต้าหู้ไง
อืม
มันเป็นไข่กับเต้าหู้ล้วนดูสิ
เออ
อันนี้ก็กินแทนคาร์โบไฮเดรตได้โปรตีนปะ
เต้าหู้โปรตีน
เออหรือว่าแม่แต่อันนี้ถ้าอยากได้โปรตีนเพียว
แม่อยากได้กินอย่างอื่นมากกว่านะยังไม่เอา
ๆเอาเหรอ
กินไป
โอเค thank you very much
กิน
Okay, thank you.
เช้ามา
เออ
หนมมันขายดีที่ไทยน่ะหนมไอ้
ไม่ใช่เชน
อันละห้าของเราอ่ะ
เดี๋ยวเชนจะนั่งกินตรงนั้นน่ะที่เดิมอ่ะ
Nasi RM5 dek, tinggal ni je nasi lemak nasi ayam.
ข้าวเหรอ
อืม มองไม่รู้
RM5 je.
ข้าวเหมือนไอ้นี่ผัดผิดปลาดุกมั้ย
Ni.
เอ๊ะ
Ah.
อ๋อ how much
มันเป็น
อุ้ย
คล้ายๆกันเลย
how much
RM5.
ไฟหรือว่าอ๋อ 5 ริงกิต
อ๋อแต่เป็น
Ni nasi lemak.
อ๋ออันนี้จะถูกกว่า
อ๋อไม่ใช่หมายความมันคือ fish หรือ
fish
chicken
fish or chicken
Macam mana?
เขาไม่
ปลา fish fish or chicken fish
อ๋อ
อ๋อปลา ปลาไงผัดผิดปลาดุกอ่ะ
อ๋อ
You want?
เออ
อ๋อ
เออไม่เอาสิ
Chicken. This one is chicken.
ไหน เช่นเหรอ
Yeah.
อ่า chicken
แม่ก็จะกินไม่เป็นละ
อันนี้ chicken
Yeah.
อ๋อ
อืมอืม
ไก่
เหมือนกันใช่ไหม
Ah, yang one chicken, wing chicken.
เอ้าก็ มาถึงมาเลเซียก็ต้องลองกินสิ
อ๋อแต่มันเป็นปีกนะลูก
อืม
มัน เป็นปีก
RM5.
ไปอังกฤษ
ดูแล้วมันเป็นปีกมันก็ต้องแทะเลย
ครับ
Oh, drumstick.
ไอ้
Ah,
มือ แทน
tak ada. Finish. Drumstick. This one wing.
อ๋อ
ที่เราต้องหยิบ
เขามีช้อน
ไม่ใช่มันเป็นปีก
เดี๋ยวอ่ะงั้นไปกัน
แม่ แล้วมือมันโน่
Thank you very much อ่ะ
Okay.
อืม
ซิมกัน Coffee
เออ
อ้าวแต่แม่กินมาม่าแบบนี้
ก็ใช่สิมันก็
เออมาม่าขนมแล้วก็แต่เชียร์ไม่ได้กินอะไร
เออ มามากาแฟกินก้นซองเฉย
อ๋อ
ๆกาแฟ
อันนี้มัน hot and cold
ใช่
beverage แม่สั่ง coffee ป่ะ
ฮะ
coffee hot
เออ
เอ่อ
no no no
coffee hot coffee
อ้าวไม่มี
อ่ะ don't have อ่ะ
เออ
โอเค
นี่ไงนี่ไงเชียร์
ไหนอ๋อ no no ไม่ใช่
ต้องไปที่ไหน
ไปกันนะ let's go no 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 ขนมปัง มีขนมปังอยู่ นั่นไง ขนมปังในตู้อ่ะ ว้าว ซุปเปอร์ฟา building the city โอ้ อ่ะ thank you very much.
You guys visiting?
Huh?
You guys visiting?
Yeah.
Where are you guys going? Singapore?
Singapore.
Singapore.
Yeah.
Have fun. All to work.
Museum. Touring, touring,
Traveling, traveling.
touring with my mom. Alright, so
Ah,
bye bye. Thank you very much.
bye, thank you.
Thank you.
Have fun.
อ่าโอเค นี่เนี่ยแม่ขนมปังชิ้นใหญ่
เขามาถามทำไมเชียร์
เขาบอกว่าเราเป็นคนที่ไหน
ไข่อะไรอ่ะ
เออ
ไข่อะไรวะน่ะ
เออ what is this ไอ
เอ๊ะ
อีโอพินา
อ้าว
เออไม่เอาไหม
มันเป็นช็อกโกแลตหรือไข่อ่ะเอ๊ะหรือช็อกโกแลต
ไม่ไงไข่ไว้กินกับกาแฟอ่ะ
อ๋อ
เออ do you have hot drink อ่ะ
นั่น
hot drink ไม่มี
นี่ไงแต่ไม่แปลก มีไก่ไก่
เฮ้ยแม่นี่ไข่ปะ เอ็ด อ๋อหรือว่าขนม ขนม
อ๋อขนมแล้วก็ทำเป็นเหมือนไข่เอ๊ะ
อ๋อ นี่แม่เอาไข่
มันอยู่ดูกับข้าว
โอ้ ขอนี่ไงนี่ไง เออ what is it chicken
Nasi lemak chicken.
โอ้น่ากินมาก ดูสิอันนี้ 5 ringgit เอง เออ อันนี้ what is it
Chicken. Shoulder.
เหมือนไอ้นี่นะหอยทอดแม่ ไอเนี้ยไข่เจียวไข่เจียวชะอมอ่ะแม่
เอ๊ะเอ๊ะ
Ah.
อ๋อเอ๊ะ
โอ้
I want egg อ่ะอันนี้คือ ไข่อ๋อ เอ๊ะ โอ้ นึกว่าอันนี้
อันนี้ก็ไข่แม่
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
เดี๋ยวเชฟจะลองซื้ออันนี้อันหนึ่ง
อ๋อ
มากินอ่ะ
มันก็เหมือนไข่แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
น่าจะไข่ต้ม
นี่ อ้าวมันเป็นขนมนะแผนกขนม มันเป็นขนม
ไม่ใช่ มัน ไข่เขาจะไปเจาะไข่ทำขนมได้ไงเหรอ
ไม่ใช่เขาขนมทำเหมือนไข่
เออ
อืม
ข้างในเหรอ ถ้าเราก็ลองซื้อสิ
อืม
ว่าจะเป็นไง
ไหนดูซิอันนี้มันเป็นหมี่ผักมันของเปียกอะ เปียกขนาดนั้น เนี่ย
Ada
ไข่เราต้องการไข่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินร้านอื่นเขารู้
เออ ฮะเชยจะนั่งกินอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อ
ก็แม่เอาไข่สิ
ไม่เอา
นี่ไงไข่นี้
มันไม่ใช่ไข่ เอางั้นเชียร์ลองกิน
แม่ถือกล้องให้เชียร์อ่ะถือถ่ายเชียร์ด้วย
อ่ะ อ่ะ
ถ่ายเชียร์ นั่นแหละนั่นแหละ
อ้าวแล้วมันถ่ายตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ถือส่องใส่เชียร์ถือ I want this
แต่มันถ่ายไม่ได้นะ
นี่
เชื่อมันถ่ายไม่ได้มันไม่
ไลฟ์สด
อ๋อ
I want to ขนมปัง เอาอันนี้ this one one and this ขนม ถึงมาเลเซียต้องลองชิมขนม เออ แม่ถ่ายนี่ตอนเชียร์ทอนกัน ได้ไงครับ ถ่ายไกลๆสิ เออโอเค แล้วทานเป็นอะไร อ่า thank you โอเค
อ่ะเชื่อไม่ได้ซื้อนี่อ่ะ
ซื้ออันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ซื้ออันนั้นเพราะมันจะได้มีเห็นลิงกิตพอดี Yeah ได้มาแล้วนะครับขนม กับไข่ อ่ะ เออนมได้ไหมนม โยเกิร์ต โยเกิร์ตนะเฮ้ย ให้เอานมไหม อ่ะแม่ถ่ายใช่ไหม ถ่ายแบบเดิมอ่ะ ตอนนั้น นั่นแหละนั่นแหละ แค่เธอเฉยๆ ก็
அந்த பையன் வாங்கிட்டே போயிட்டான்.
นี่ไอ้ใส่ โอเค
நடந்து வந்தாங்க.
Thank you very much. Let's go. เขาบอกว่าต้องการถูกไหมฉันบอกไม่ต้องนี่ใส่ในนี้แต่ว่าไม่มาเลเซียแต่ว่า ก็ ดูจากที่เราเคยทำ ไม่ออกด้านไหน เออ อ๋อ ไปของกินเพียบ คือเราต้องกินที่นี่ไงให้เต็มที่เลยชอบ
แม่ยังไม่ได้เดินไปซื้อ
ก็อ้าว ก็มันมีรอบๆแค่นี้นะครับ ถ้า
แม่เหรอ
นั้นไม่เปิด
เดี๋ยวก็ตามไปได้เลยนะ
<laughs> แม่จะเดินไปได้ไง
ก็นี่ไงเดินไปรอบมา
อ่าโอเคโอเค
ถึงแม่
โอเคโอเค จะหลงอ่ะ โอเค Have fun. อ่ะ โอ้มาแอปนี้ป่ะเนี่ย โอ้ แอป guide this no เออ แดงแจ๊ด Hello มาเลเซียซิตี้ ไมโออินมาเลเซีย อืม Wow, what it is? It's like I'm going to find hot coffee.
Ni aku nak bawa yang bawa semua tu ni nak tunjuk jalan kat dia.
Seem
Tok
very
aku bagi dia tempat kerja lama aku dia nak yang ada hotel aku bagi lah dia tak sabut kepala aku lah.
seem นี่
Aku dah sakit kepala. Aku cakap kat dia, kalau dia nak bagi dekat nasi, kan kenalah sewa sendiri.
ก็ Yummy.
Tapi dia
It's like
tak mau sewa sendiri.
carbohydrate.
Ha, aku kata habis aku suruh dia mari Batam. Batam Johor aku nak bawa. Dia duduk sana lah. Ha, lepas tu aku ni nak tunjuk jalan kat dia. Aku bagi jalan dekat sikit lah. Tempat kerja lama aku turun MRT terus jumpa kau tu. Bukan tempat lain aku nak jalan lagi. Ha. Senang lah. Cepat. Tahu dia cakap dengan aku, semua sudah ni. Semua ha, aku tahu tu bagi sakit kepala aku. Ni nak masuk semua tak ada. Terpaksa lah aku dah kat aku. Aku cakap tak ada duduk dengan aku.
I want to eat this.
Kalau aku tak ada sewa sini apa, satu kepala 350. Sewa teksi 350, takkan nak dapat aku.
Wow. Oh my god. Mm.
Very amazing.
โง่
เออ
แค่
นั่ง
อ่ะ มันต้องใช้มือเห็นไหมเป็นกระดาษ
อืม
มีพริก
โอ้ยอันนั้นอร่อยมากเลยอันนั้นอ่ะเหมือนพาสต้าเลยอันนั้นอ่ะแม่ลองชิมดิ
ไข่ ไข่ชิ้นยัง
อย่างเชียร์ว่าจะลองให้แม่มาก่อนแล้วค่อยชิม
นี่แหละจะลอง
เชียร์นี่แหละจะซื้อห้าลูกเลย
ว่ามันคือช็อกโกแลต อ่ะถ้าเป็นไข่จะไปซื้อเลยแม่ว่าไม่ใช่ไข่ ยังไงเฮ้ยอะไรวะแข็งอ่ะ
ฮะ
มันแข็ง
ก็ต้องไข่สิเปลือกไข่
ไม่ไข่เลยทำเลย เอาเชียร์ลองดูดิอ่ะ
อืม ไอ้ข้าวแกงเหมือนที่เขาว่าไอ้นั่นเลยอ่ะที่เราไปกินอ่ะข้าวไอ้นี่ไงที่วันนั้นอ่ะสิงคโปร์อ่ะ
อืมเอ้ยถ้าจะไปทุบมันลองทุบพลาสติกลองเนี่ย
เออ
เออลองตอนทุบอะเนี่ยเออ ถ้าทุบนี้แสดงว่าไข่อะไรไข่ช็อกโกแลต
จะเป็นไปได้ไง มันจะเป็นช็อกโกแลตได้ไง
ฉีกเข้าไป
ไข่ต้มแม่ ไข่ต้ม in มาเลเซีย อ่า
ใช่เลย
อืม ใครจะมีความสามารถในการยังไม่ปอกเปลือกไข่แล้วทำขนมไม่ขายได้ อ่า
แม่นึกว่าขนมช็อกโกแลตรูปไข่
ผิวเชยกัดกินทำยังไง
อ่าใช่คือ
อืมไข่ต้ม
ฮะรสชาติจะได้
อืม
จะได้ไปซื้อลูกเท่าไหร่ไม่รู้
อืม
นี่เมื่อกี้แม่เห็นไข่ไก่แพ็คนึงแต่เราเป็นขาไก่เราก็เลยไม่ซื้อ
อืม
ร้านที่ไม่เอา
ไม่ใช่ของเค็ม
ไม่เอาก็จะไปซื้อไง
อืม
ให้รู้เป็นไข่ก็แล้วกันไม่เค็มนะ
แต่ว่าร้านเขาจะปิดบ้านตอนนั้น
อ๋อไม่เค็มมากนะ แล้วแม่แกะ
อืม
จะไป
หยิบสิ
ไม่ได้มือสกปรก
อืม
อ่ะอ่ะ เออ เออ ไม่กระเด็น
ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น อืม
จืดเลย จืด
นี่นี่นี่
อ่ะพระเลย่
นี นี่นี่เราแถมไอ้นี่ด้วย ฉันชอบอันนี้สุดแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้ไง ไหนช้อนช้อนเชียร์
แม่เห็นเอาแต่ส้มมาอย่างเดียว
หิวมากเลย นี่นี่นี่ อันนั้นก็อร่อยพาต้าเคยกินไปครึ่งอัน
พาต้าคืออะไร
ใช่ไหม
เนี่ยไหนยังไม่ได้กินเลย
น่ะอันนั้นกินแล้ว
เออ
นี่ช้อนอยู่นี่ช้อนอยู่นี่
ป่าแม่จะลองดู
อ่ะไม่เอาชิมน้ำแกง เหมือนที่ร้านนั้นอ่ะที่เขาตั้งให้เรา ใช่ไหมนะ ห่อใบตองอ่ะ
อ๋อ ร้านผู้ชายที่มีกับข้าวเยอะเนี่ย
อืม โอ้แสดงว่าอันนี้คืออาหารมาเลย เนี่ยเขาให้พริกหยวกด้วย พริกหยวกอันโคตรใหญ่
ไอ้ที่เชียร์กินนั่นไง
อืม
ใช่ที่เชียร์กินแล้วไปมาแมวมาร้องหิวที่เหลือ
อืม พริกหวาน
ไข่ กินกับอะไรดีนะมันถูก
นี่ไงเนี่ยอืม แกง ไก่ไก่
หรือแม่จะซื้อที่มีรูปไข่ผู้หญิงนั้นแล้วก็ไข่เฉยๆนะ แต่มันเป็นบะหมี่สิ
อืม
บะหมี่เรากินบะหมี่เยอะแล้ว
แม่ต้องซื้อแบบเชียร์
เอ้า สามคนต้อง ซื้อมาแบ่งกันกินเดี๋ยวนกก็แอบงงเนี่ย
อืมทำไมกินแม่งข้าวเหนียวเชียร์ก็เยอะ
อืม
ไม่เห็นไหมเนี่ยพามือนี้เชียร์ซื้อเยอะขนาดไหน
แต่แม่ไม่ค่อยจะหิวนะไอ้ยไม่ใช่อยากกินกาแฟอย่างเดียว
อ้าว ก็แม่กินมาม่า
ใช่แม่อยากกินกาแฟร้อน
ขนมปัง
เพราะเช้าแม่ไม่ค่อยกินอาหาร
โอ้ย
จะไปซื้อไข่มาทำ กินไว้ยา ฉุกเฉินก็ปิ้งกินได้ แล้วก็กินกับกาแฟ เค้กแต่เดี๋ยวไปซื้อแต่ไข่อย่างเดียว ไปอีก
อืมเดี๋ยวเพื่อนตำรวจมาจับตรวจพาสปอร์ต
Dia nak duduk dalam, tapi dia tak masuk dalam. Lepas tu dia nak bagi. Ha. Lepas tu dia nak bagi.
โอเคบ๊ายบายทุกคน I want to eat this.